ยิงได้เลย
มีมาศัตรูจากทางใต้นะครับ
โรจีดาวครับโรจีดาวจ้า คนคนละคนละช่องแชทผมหลง บอสจ่าวินเทอร์กับคุณแจ็คเขาแย่ง snipe กันอะสองคนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
ตอนนี้ผมมาเป็นพลชี้เป้าแล้ว
แคนาเดียนไง
อยู่ไหนกันเนี่ย
อ๋อกระจายอยู่ครับกระจายอยู่หลายหน่วยเลยตอนนี้
กระจายอยู่แคนาเดียนมามาดิมาโท
จอยจอยที่จ่าจ่ามารุดก็ได้นะจ่ามารุดเขาว่างอยู่ หรือว่าตีเดียวกับคุณจรเลยก็ได้
คุณนีโอเฟสเนี่ย
ไม่อยู่ไหนชี
อยู่นี่ไง
เอ็น จี ซี หน่วยสอง
ชิวๆ
หน่วย
ใช่หน่วยสองหน่วยสองครับ
ปิดอยู่อะดิ บอกเชิญดิกูอยากไปนั่งชิว
โอเคเดี๋ยวเอาทีมของทีมเรานะครับโอ้โหผมกำลังวิ่งไปที่โลจิมันยิงผมแตกเลย
บอสไม่เล่นเอทีเหรอ แทงเยอะนะเว้ย
ผมวิ่งมาเล่นแบบเดียว
เขาอยู่ตรง
ไปไหนอะ
เสิร์ฟชาลี
ไปเล่นเหรอ
เออจะไปเดี๋ยวไปเล่นอีกเกมหนึ่ง
เล่นอะไรตอนนี้
กันไฟ
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวต้องไปกู้โลจิคืนครับ
เกมชิวๆยิงบอท
ทีมเดี๋ยวมากับผมสักสามคนครับเอ่อนั่นแหละสามสี่คนตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวเราไปที่โลจิกัน เดี๋ยวต้องไปสร้างแฮปใหม่ครับที่ข้างหน้า ทำไมเขาสั่งไม่แล้ว
ตรงออฟเซิร์ฟชาลี
แล้วช่วงนี้หมอดันแคร์เล่นเกมอะไรเนี่ย
โอ้ผมเล่น
ทราบ
โชว์ดาว
เดี๋ยวใช่ไหม
ไม่จังวะ
อ๋อ
เหยียบซองเลย
ยัง ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
คุณโอสกูคุณโอสกูเจอเลยไหมตรงนั้น
ครับครับมีครับ
เจอแหบเขาหรือเปล่า
ผมดักอยู่ใช่เจอเจอเจอ อยู่ตรงนั้นเลยครับที่ผม mark ไว้อะ มันอยู่ชั้นดาดฟ้าสุดครับตอนนี้
คุณคุณรถทางรถจีผม ผมกำลังตายแล้ว
หายแล้ว บี ไอ ดี บี ไอ ดี หายรอบ บี ไอ ที่ บี ไอ ดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครตายมาเกิดตรงผมนะครับมาเกิดตรงผมเลยแล้วก็เอ่อ เอ ที ครับเดี๋ยวอยู่ไหนนะหน้าใช่ไหมถ้า เอ ที ตายมาเกิดเล่นกับผมเลยนะ
รับทราบ
เสียดายเมื่อกี้ขยับโลจิช้าเกินไป มัน กำลังจะขึ้น ทีมเราเฝ้าเห็นไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องไปไหนกัน ตอนนี้คนเรายังไม่ครบเลยใครตายมาเกิดกับผมนะอ่าเดี๋ยว คุณแจ็คเล่นเป็นไงบ้างครับเจอไหม
ตอนนี้ก็โคคอย cover ตัวที่แบบ แหลมออกมาอะไรอย่างเงี้ยผม cover เขาได้อยู่
โอเค
เขาจะวิ่งมาจากฝั่งฝั่งชาลีอ่ะจ้ะ น่าจะเป็น HAB ตรง
รับทราบ
นี้ อ่าใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็น HAB
ตอนนี้ตอนนี้เอ่อโอเครับทราบ โอเคทำดีมากทำดีมากผมรายงานครับไปแล้ว
โอเคเอ่อ accurate จ้ะ accurate ชัดเจนเลยเห็นชัดเจน
มันอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามนะครับตรงมาผม เอ่อ ข้ามข้ามมาก่อนนะครับมันไม่อยู่มันไม่เหยียบธงนะ
ตรงผมเหยียบครับตรงผมเหยียบตรง
ผมตอนนี้ที่พอยต์นะใคร
มี rifleman ครับ แถวนี้มี rifleman ครับ
ไม่น่านะไม่น่า
จีสอง
เดี๋ยวทีมเราจะทีมเราจะกันตรง south แล้วก็ east เป็นหลักนะครับ เราจะกันตรงเอ่อตรงนี้กันไปเราไปเราไปตรงนี้กันดีกว่า ย้ายอะไรข้ามฟากถนนไปก่อนไป
หน้าหัวหน้ามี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 
มันอยู่มุม mark สี่อยู่ mark สี่อยู่ในตึกส่วนใหญ่
จ่าจ่ามีศัตรูอ้อมหลังครับจ่ามาทางเอ็น
แปดเขาโดนแล้วนะ แหบครับใครใครตายเกิดแหบเลยนะเขาจะเจอแหบเราละ ไม่รู้ว่าเจอหรือยัง
จ่าครับบ้านไปเอารถเล็กมันได้ไหมครับไปยิงสนับสนุน
แปลเลยนะขออีกที
อ่ารถเล็กครับรถเล็กครับ
ได้ได้แปล
ติดป้อมปืนเล็กๆอ่ะ
ได้แปลสิ ใครตายก็มาเกิดแหบไปนะเกิดแหบกับผมก่อนเราต้องเข้าธง เดี๋ยวข้างหน้าเขาก็ใกล้จะได้แล้วล่ะเดี๋ยวก็ชนะแล้ว ใช่ใช่
เรียบร้อย
อะไรวะ
วัดตีลูกทีมลูกทีมคุณยิงผมนะ
ทำดีมากครับทุกคนทำดีมากครับ เก่งมากครับทุกคนทำดีมากครับ
พอดีมี
ไอ้ยิงปั๊ม
เรียบเลย